สวัสดีครับ ดับเบิลยู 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 ดอท มอนซี่ช็อป สอง ดอท คอม นะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวกล้องพกพานะฮะ ชื่อรุ่นว่า CAMSIS นะฮะ ตัวนี้เป็นกล้องแบบมีหน้าเลนส์แบบนี้นะฮะ นี่นะฮะ สีเป็นสีดำนะฮะ เอาไว้เหน็บกระเป๋าเสื้อนะฮะแบบนี้ แล้วก็เราสามารถเดินถ่ายได้เลยนะฮะ ใช้งานง่ายมาก อาจจะมีแค่สวิตช์สับตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดมาตรงนี้ที่เราจะชาร์จไฟนะครับ ก็เสียบชาร์จผ่าน ยู เอส บี ได้เลย จะมีช่องใส่ memory อยู่ตรงนี้นะฮะ ด้านข้างจะมีช่องสับสวิตช์นะฮะ จะมีอยู่สองโหมดนะฮะ โหมดถ่ายวิดีโอนะฮะ อันกลาง กับโหมดอัดเสียงอันบนนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มเปิดปิดด้านบนนะครับ เปิดปิดการใช้งาน นะครับผม ตัวนี้จะมีหน้าเลนส์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วจะมีไมค์อยู่ตรงนี้ ของ CAMSIS นะคมชัดมากนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานง่ายมาก สามารถ เหน็บกระเป๋าเดินถ่ายได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีรอดูท้ายคลิปนะฮะ มีภาพจริงของมันด้วยที่ถ่ายจากกล้องตัวนี้นะฮะ ว่าเลนส์คมชัดขนาดไหน เป็นความคมชัดถึง Full เอช ดี เลยนะครับ คมชัดสูงมากนะฮะ เลนส์กว้าง มาดูที่การใช้งานนะฮะ เราต้องมาซื้อ memory แบบนี้มาก่อนนะฮะ แล้วทำการเสียบเข้าไปตรงๆอย่างนี้ฮะ เสียบเข้าไปอย่างนี้นะฮะ นี่ผมใส่ไปแล้วหนึ่งตัวนะฮะ ก็จะยัดเข้าไปอย่างนี้นะเสียบตรงนี้ แล้วกดดันเข้าไปนะฮะ เรียบร้อยนะฮะ แล้วเราก็ ปิดฝาของมันนะฮะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็แค่สับสวิตช์มา ถ้าเราจะถ่ายวิดีโอนะฮะ สับไปตรงกลางนะฮะ เนี่ย แล้วไฟสีน้ำเงินจะติดนะฮะ ถ้าเราจะอัดวิดีโอนะฮะ เรากดตรงนี้ทีหนึ่ง นะ ไฟจะคลิปประมาณหนึ่ง สอง สามครั้งนะฮะ แล้วก็สี่ แล้วมันจะดับไปนะฮะ แค่นี้เองครับ ตอนนี้ภาพได้ record แล้ว เราสามารถเดินถ่ายได้เลย นะฮะ ไฟไม่มีโชว์ด้านบนนะฮะ ซึ่งคนจะไม่รู้ในกระเป๋าแล้วก็เดินถ่ายได้เลย ใช้งานง่ายมากนะฮะ จะหยุดถ่ายนะครับ กดข้างบนอีกทีหนึ่ง นะครับ มันก็จะ save ไฟล์ลง memory นะฮะ แล้วเราก็สับลงมาปิด แค่นี้เอง ถ้าเกิดเราจะบันทึกเสียงนะฮะ เราสับไปข้างบนสุดนะฮะ ไฟจะเป็นสีเหมือนส้มๆนะครับ เอาเป็นสีเขียวทีนะฮะ แล้วกดทีหนึ่งนะฮะ เราไฟกระพริบประมาณ สามสี่ ครั้งนะฮะ แล้วมันก็จะ เราก็พกเดินถือได้เลย มันก็จะอัดเสียง อัดเสียงอย่างเดียวนะฮะ เดินอัดเสียงคนได้เลย เก็บเป็นหลักฐานได้ จะหยุดอัดอีกทีกดข้างบนอีกทีหนึ่งนะ ใช้งานง่ายมากนะฮะ แล้วก็หยุดอัดแล้วเราก็สับสวิตช์ลงมา แค่นี้เองครับ การใช้งานของตัวกล้อง CAMSIS นะฮะ เดี๋ยวมาดูส่วนของภาพจริงกันฮะ ว่าภาพจริงชัดขนาดไหน มาดู เดี๋ยวมาดูกันครับ
ดูนะฮะ ผมได้ทำการเหน็บกับเสื้อแล้วเดินถ่ายนะครับ แล้วเราจะมาดูภาพจริงกันนะครับว่าภาพจริงเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ
จะสอนในส่วนของการตั้งค่าเวลานะฮะ ให้ทำการตัวตัวกล้องนะฮะ เสียบไปในคอมเราครับ ปึ๊บ นะฮะ แล้วมันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ รอสักครู่นะฮะ เดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นมาที่หน้าจอนะครับนะฮะ มันจะขึ้นเป็นส่วนของ time setting นะฮะ เราเข้าไปใน time setting เลยนะฮะ แล้วก็ตั้งเป็นเวลาณปัจจุบันนะฮะ ตอนนี้ สองพันยี่สิบ นะฮะ เดือนนะฮะ วันที่ สิบห้า นะฮะ เวลาเราก็ใส่ไปตอนนี้เก้าโมง สามสิบสี่ ข้างหลังเป็นวินาทีนะฮะ แล้วกดเซฟได้เลยปึ๊บ ปิด ส่วนภาพนะฮะ มันจะอยู่ในส่วนของวิดีโอนะฮะ Record นี่เราสามารถดูได้ คมชัดมากนะฮะ สังเกต เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูภาพจริงภายคลิปไปเดี๋ยวมาดูกันครับ
มันกล้าไว้ข้างบน เดี๋ยวมันเผาแล้วมันจะแข็ง
อ๋อ
อยู่ข้างล่างมันไม่โดนไฟมากไง
ครับ
ถ้ามันมันมันอยู่นั้นข้างล่างบนนั้น ข้างบนจะแข็ง
ไก่ครึ่งตัวเท่าไหร่ครับ
อันนี้เหลืออยู่ตัวเดียวหกห้า นอกนั้นเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบทั้งวันเลย
ไม่เอา
ไม่
คนไม่มี
เอาเหรอ ตอนเย็นไง
เออ
ตอนเย็นไม่มีคนเหรอ
โอ้คนมีที่ไหนอ่ะ เดี๋ยวพอบ่ายสองก็
หายละ
เงียบเป็นป่ามันก็ป่าตาแล้ว